ครับสำหรับเบรกนี้นำท่านผู้ชมมาสำรวจราคาสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ทั้งผักหมูไก่แล้วก็ไข่ขณะนี้นะครับก็ราคานี่โชคดีมากๆที่ยังทรงตัวอยู่นะครับโดยเฉพาะราคาหมู แต่คาดว่าในช่วงวันจ่ายเทศกาลตรุษจีน ก็จะมีการปรับราคาขึ้นอย่างแน่นอน ก็เตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้าเผื่อเอาไว้ก่อนก็จะเป็นการดีกว่านะครับติดตามเรื่องนี้กันเลยนะครับใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับก็ต้องนำเรื่องราวของราคาของมานำเสนอเป็นประจำนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามนะครับแล้วก็จะไหวทันตามสถานการณ์นะมาติดตามบรรยากาศในตลาดทรัพย์สินพลาซ่ากันเหมือนเดิมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าที่จำเป็นจะต้องใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ทั้งผักหมูไก่แล้วก็ไข่ครับก็ขออนุญาตเริ่มจากแผงแม่ค้าผักก็แล้วกันนะครับเนี่ยช่วงนี้ราคาผักยังไม่แพงนะครับยังราคาปกติสำหรับผักที่ใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะมีอะไรบ้างครับหัวไชเท้าตอนนี้กิโลกรัมละ25 บาทผักกาดขาวกิโลกรัมละ50 บาท ผักขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่ายนะครับกิโลกรัมละ80 บาทนะครับต้นหอมผักชีกิโลกรัมละ100 บาทแล้วก็ผักกวางตุ้งกิโลกรัมละ25 บาทก็ถือว่าราคายังพอไหวกันอยู่นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของเจ้าของแผงขายไก่สดกันบ้างนะครับอันนี้ผักแล้วนะฮะก็สามารถที่พอจะซื้อกันได้นะครับมาดูที่ไก่สดนะครับในตลาดทรัพย์สินสงขลาได้มีการปรับราคาไก่เป็นตัวนะครับจากเดิมกิโลกรัมละ60 บาทขึ้นเป็น70 บาทนะครับขึ้นเป็น10 บาทนะครับสำหรับเนื้อไก่จากกิโลกรัมละ90 บาทขึ้นเป็นกิโลกรัมละ100 บาทก็10 บาทเหมือนกันขาติดสะโพกจากเดิมกิโลกรัมละ80 บาทขึ้นเป็น90 บาท ก็คาดว่านะครับในช่วงตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยราคาไก่ก็จะมีการปรับราคาขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะสั่งไก่เข้ามาเพื่อที่จะรองรับลูกค้าเหมือนทุกปีอย่างน้อยก็คิดว่าพอที่จะช่วยพยุง ทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสั่งไก่เพิ่มขึ้นมาปริมาณมากน้อยเพียงใดแล้วก็ต้องดูสถานการณ์ราคาไก่ที่เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเอาละครับภาพไปแล้วตรงนี้เป็นบริเวณเขียงหมูซึ่งก็มีลูกค้าไม่มากนักที่จะเข้ามาซื้อหมูเพราะอะไรครับเป็นช่วงที่หมูมีราคาแพงนั่นเองนะครับเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าเจ้าประจำที่แม่ค้านั้นจะนำหมูที่สั่งเนี่ยไปส่งให้ถึงบ้านหรือร้านค้าเลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาซื้อที่เขียงหมูในตลาดเนื่องจากเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่านะครับซึ่งนางสุนันทาภูมิวิทยาครับวัย 43 ปีแม่ค้าเขียงหมูตลาดทรัพย์สินพลาซ่าก็ได้เปิดเผยกับเราว่าราคาหมูวันนี้ก็ยังทรงตัวอยู่นะและในช่วงตรุษจีนนี้อาจจะมีการปรับราคาขึ้นอีกแต่ว่าก็ปลอบใจว่าไม่มาก ไม่น่าจะมากนักนะครับแต่ก็ไม่มากนะครับทั้งนี้เนื่องจากรัฐบาลเข้ามาควบคุมการขายสินค้าราคาสูงอยู่ซึ่งภาครัฐก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเนื้อหมูเป็นพิเศษ ณวันนี้ราคาหมูยังคงทรงตัวนะครับก็คือหมู3ชั้นอยู่ที่กิโลกรัมละ220 บาทหมูเนื้อแดง170 บาทเนื้อสัน190 บาทคาดว่าในช่วงตรุษจีนก็น่าจะมีการขึ้นราคาหมูอีก10 บาทนะครับก็อาจจะขึ้นหมู3ชั้นเป็นกิโลกรัมละ230 บาทหมูเนื้อแดงอาจจะอยู่ที่ราคา180 บาทแต่ที่ขายดีที่สุดก็คือหมู3ชั้นซึ่งจะเป็นหมูไหว้นั่นเองนะครับแต่ว่าราคาหัวหมูเองก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้หัวหมูจะอยู่ที่หัวละ600 บาทนะครับจากเดิมนี้550 บาทก็จะเป็นหัวหมูที่ไหว้เรียบร้อยหรือไม่ต้องไปปรับทำอะไรแล้วนั่นเองนะครับ เอาละครับนี่นะครับแม่ค้าเองก็ มาให้ความคิดเห็นนะครับปลอบใจท่านผู้ชมนะฮะก็เตรียมอะไรกันเอาไว้ก่อนนะฮะจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจเครียดมากนะครับทีนี้ทางด้านแม่ค้าขายไข่ไก่นะครับในตลาดทรัพย์สินพลาซ่านะครับไข่ไก่นี่ก็ใช้กันโอ้โหเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นอาหารประจำนะฮะหลายเจ้าก็มีการปรับราคาขึ้นไปแล้วฟองละ30 สตางค์มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 และเบอร์ 4 ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาโดยราคาไข่ไก่นะวันนี้มีเบอร์ 0 ราคาฟองละ4บาท50 สตางค์ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาฟองละ4บาท30 สตางค์ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาฟองละ4บาทไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาฟองละ3บาท70 สตางค์ เบอร์ 4 ราคาฟองละ3บาท50 สตางค์แม่ค้าขายไข่ไก่ก็บอกว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยนะครับในช่วงตรุษจีนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีการปรับราคาไข่ไก่ เพิ่มอีกแผงละ3บาททุกเบอร์นะครับซึ่งก็ได้มีการแจ้งมายังแม่ค้าขายไข่ไก่ให้ทราบล่วงหน้าแล้วนะครับสำหรับในช่วงตรุษจีนส่วนแม่ค้าเองเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นตอนนี้ยังคงขายราคาเดิมอยู่นะครับทางนี้เพื่อรักษาลูกค้าแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนด้วยกันนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องขอบคุณในส่วนของการ เขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยของที่จำเป็นนะครับเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับก็เป็นอะไรที่ต้องอย่างไข่เนี่ยโอ้เป็นอาหารประจำที่ต้องใช้แทบทุกบ้านแทบทุกครัวเรือนจะต้องมีอยู่นะครับใส่ในหลายๆสูตรเลยทีเดียวนะครับนะฮะนี่ก็ยังไงก็ขอบคุณทางแม่ค้านะครับเห็นว่าแม่ค้าเองก็ยังไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นนะครับ <laughs> อ่านข่าวเอ๊ะคิดว่าเป็นตัวแม่ค้าเองนะครับหรือว่าใครกันแน่นะครับอันนี้ก็แซวแม่ค้านิดหน่อยนะฮะก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่อง ปกติเลยทีเดียวสำหรับในช่วงตรุษจีนแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับเราทราบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเนื่องจากราคาหมูไม่รู้ด้วยกลไกอะไรประการใดนะครับที่นะฮะรัฐบาลจะต้องเข้ามาช่วยพยุงราคาเพื่อไม่ให้สูงขึ้นไปกว่านี้เพราะตอนนี้ก็โอ้โหแบบสูงมากๆแล้วทีเดียวนะครับ